วันนี้เตรียมส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้ส่งมอบเป็น ATIV Smart นะครับสีเทานะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับอยู่กับลูกค้าที่น่ารักนะครับ ลูกค้าเดินทางมารับรถด้วยตัวเองถึงโชว์รูมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้าสักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้เราอยู่กับคุณตัสนีมนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> ลูกค้าไม่ค่อยได้ออกกล้องนะครับ ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงตอนนี้มาจากไหนครับ
<laughs> ค่ะ มาจากเบตงค่ะ
อ๋อเบตงเนาะ
ค่ะ
ก็คือมาพักที่หาดใหญ่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่คุยกัน
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาเห็นรถแล้ว
ตื่นเต้นแล้วก็ <laughs> ดีใจด้วย
ดีใจด้วยใช่ไหมตื่นเต้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ตอนที่ชำระเงินมาเนี่ยกังวลไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ซื้อรถออนไลน์แบบไม่ได้เจอเซลล์เลย
แรกๆอะค่ะ ก็กังวลแต่ว่าดูจากรีวิวทางที่
อ๋อ
เพจ Facebook อะค่ะ ก็โอเค
อ๋อได้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs>
วันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ <laughs> ขอบคุณมากๆที่มาออกกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำคลิปอัปเดตงานนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเอพาอธิบายตัวรถกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวกล้องพาดูรถนิดนึงนะฮะ
ค่ะ โอเค ได้